เอาละครับเอาละครับต่อไปนี้จริงจังนะฮะ
ค่ะ
ในที่สุดสิ่งที่ผมหวาดกลัวนะ มันก็มาจนได้
ค่ะ
ม็อบมา
เมื่อวานไม่ได้
ตามด้วยเสียงปืนตามด้วยเสียงระเบิด
ค่ะเมื่อวานนี้
ไม่ต้องเขย่าขวดไม่ต้องเขย่าขวดนะเมื่อวาน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็รับข่าวรับทราบรับรู้กันนะคะเป็นระยะระยะเลย
รวบรัดตัดความดีกว่าเข้าสู่สถานการณ์
ค่ะ จุดไฮไลท์
ในช่วงที่มันเป็นช็อตไฮไลท์เป็นซีนเด็ดก็แล้วกันนะครับ
ใช่ เพราะเมื่อวานนี้มีการรายงานข่าวกันแทบจะทุกชั่วโมงเลยเพราะนั้นเราจะจับช็อตที่เป็นไฮไลท์จะได้ประมวลให้เห็นภาพในภาพรวมของเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เขาปะทะกันหนักๆเนี่ยมันมีอยู่2จุดจุดหนึ่งก็คือแยกเกียรติกาย
ค่ะ
จุดสกัดสำคัญก่อนจะถึงหน้ารัฐสภาอีกจุดหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าแยกบางกระเบือ
บางกระบือ
แยกบางกระบือใกล้ๆกับบริษัทเบียร์สิงห์บริษัทบุญรอด
ค่ะ บุญรอดเบอรี่
นะครับจากแยกบางกระบือถัดไปก็จะเป็นบริษัทบุญรอดบริษัทเบียร์สิงห์ถัดไปก็จะเป็นรัฐสภาถัดไปก็จะเป็นถนนทหารตัดขวาง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นแหละมันเป็นจุดที่เรียกว่าแยกเกียรติกาย
เป็นจุดสำคัญเลยแล้ว
จุดสกัดสำคัญของตำรวจมีอยู่2จุดก็คือแยกเกียรติกายและ แยกบางกระบือ
ถ้าไกลขึ้นไปฝั่งหนึ่งก็บางโพเลยจุดต้นๆ
ก็ปะทะกันทั้งสองจุดนะ
ค่ะ
แต่เอากันอย่างนี้ครับช่วงที่ผมถือว่าเป็นไฮไลท์นะและไม่สบายใจเลย
ค่ะ
ก็คือกลมๆก็คือช่วง2 ทุ่มกลมๆกลมๆ2 ทุ่ม
บวกลบประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นช่วง2 ทุ่มนะครับ ขณะที่แกนนำของ ม็อบราษฎร
ราษฎร
ประกาศชัยชนะ สามารถบุกถึงหน้ารัฐสภา เปิดเวทีปราศัยตรงนั้นได้
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งบริเวณแยกเกียรติกายแถวๆนั้น
ค่ะใกล้ๆนั่นแหละ
ปรากฏว่ามีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากปะทะกันหลายรอบแล้วนะ
ใช่ แต่รอบนี้มีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดด้วยนี่แหละจุดตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่บอกมันรุนแรง
ถูกต้อง ถูกต้องปะทะกันที่ปะทะกันไม่ใช่ราษฎรกับตำรวจนะกลับกลายเป็นราษฎรกับ
กับราษฎรด้วยกันอีกฝั่งหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ
เสื้อเหลือง กับเสื้อเหลือง่
มเสื้อเหลืองกับกลุ่มราษฎรนั่นเอง
ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้น
บางช่วงบางตอนเชิญค่ะ
เศร้าจังเลย
อ่ะหมดละ
เศร้าจังเลย
ใช่เราไม่อยากได้ยินภาพเห็นภาพแบบนี้หรือได้ยินเสียงแบบนี้อ่ะ
ได้ยินเสียงแกนนำไหมครับ พยายามตะโกน
ให้ถอย
สั่งพรรคพวกถอยอย่าปะทะถอยอย่าปะทะกูสั่งให้ถอย
ใช่ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุความสูญเสียมากกว่านี้ไง
เสียงเมื่อสักครู่ คล้ายเสียงปืนมากๆแต่ที่แน่ๆมีระเบิดปิงปอง
ใช่ ค่ะ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะเชิญฮะ
เชิญค่ะ
แล้วครับ
ได้ยินเสียงตุ้มๆแบบหนักๆไหมมันมีเสียงเหมือนระเบิดหรือโยนอะไรสักอย่างนะ
ตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า ตำรวจถอยตำรวจไม่เข้าไประงับเหตุ แปลกนะแปลกตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับ ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปของผู้ชุมนุมฝั่งไหนผมไม่อธิบายให้คลิปเล่าเรื่องแทนกันแล้วกันโชว์บาดแผลที่เข้าใจว่าถูกยิงเชิญฮะ
นั่นแหละค่ะเชิญค่ะ
เชิญฮะ
ได้นี่กระสุนจริง เช็ดเลยปาดลงไปเลย แต่ว่านี่ มีรูออกไหมโดนกระสุนจริง น่าจะยังอยู่ข้างในปวดไหม ต้องไปต้องส่งแล้วก็ไปผ่าออก
ร่องรอยกระสุนให้เห็นชัดเจนว่าเป็นกระสุนถูกยิง
เอาละครับ สรุปคำเดียวนะ ระเบิดปืนมาจนได้หน้าสภา
ใช่แล้วสภาแห่งใหม่
เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากๆธรรมชาติของม็อบเนี่ย ยิ่งลากยาว อารมณ์ของผู้คนมันยิ่งขึ้นสูง
แล้วมันมีโอกาสที่จะปะทะกันและรุนแรง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ บอกกันตรงๆนะ
ค่ะ
เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ทางฝั่งเสื้อเหลืองเขาจัดตั้งกันมาค่อนข้างจะครบนะครับ ดังนั้นเราจะได้เห็นภาพการปะทะโดยเฉพาะจุดแยกเกียรติกายการปะทะกันระหว่างราษฎร กับเสื้อเหลือง หลายครั้งมากตั้งแต่บ่ายแก่ๆสักบ่ายสัก4 โมงเย็นสัก4 โมงเย็นนะ
เรื่อยมาเลยหลายรอบเสื้อเหลืองกับกลุ่มราษฎร
4-5 โมงเย็น เรื่อยกันมา ปะทะเรื่อยกันมาหลังจากราษฎรปะทะกับตำรวจ
ค่ะ
หลังจากนั้นที่แยกเกียรติกายก็เป็นรอบของการปะทะกันระหว่างราษฎรกับเสื้อเหลือง
ค่ะ
โดยที่ตำรวจถอยห่างซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรสรุปความเสียหายกันสักนิดสิครับ
ค่ะไปดูนะคะยอดข้อมูลอัปเดตล่าสุดค่ะ
ในเบื้องต้นนะ
ค่ะ
เจ็บ 45เจ็บ45ประธานโทษเจ็บ
ค่ะ 41 เจ็บ
41 ประธานโทษ
41คนทั้งหมดเลยนะคะนี่เป็นสรุปข้อมูลล่าสุด
ต้องกราบเรียนฮะ7
ค่ะ
41ผมถือเป็นบาดแผล17พฤศจิกา2563ที่ต้องบันทึกไว้นะ
ค่ะ
ทั้ง41คนที่บาดเจ็บนั้น ถูกกระจายส่ง4โรงพยาบาลด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะประกอบด้วยโรงพยาบาลวชิระนะคะ37คนโรงพยาบาลรามาธิบดี1คนโรงพยาบาลพระราม9 2คนแล้วก็โรงพยาบาลเพชรเวชนะคะ1 คนค่ะเพชรเวช 1คนนะคะ
เพชรเวชนะครับ ครับทีนี้ใน41ที่บาดเจ็บปรากฏว่ามีอยู่5คน
ถูกยิ
บาดเจ็บเพราะถูกยิงนะฮะ
งจริงๆนะคะส่งไปที่โรงพยาบาลวชิระ1คนเป็นบาดแผลที่แขนที่ขาและส่งไปโรงพยาบาลรามาธิบดี1คนมีแผลที่ข้อมือและส่งไปโรงพยาบาลพระราม9 2คนมีแผลที่ขาและอีก1คนนะคะมีแผลที่ท้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเพชรเวชค่ะ
จนได้
ค่ะ